เจ้าดู เห็ด โอ้ ขอนขาวเจ้า เนี่ย มันโถหอมมันเหรอ จะพอจะแก่น่ะ เนี่ย ไปดูยอดต้นนี้ มาดูพุ่มนี่
เป็นหยังก้า
โอ้ย สะออนขนาดเลย
ไปตัดอ่ะ
แกงผักหวานใส่เห็ดขอนขาว สวัสดีเจ้า ตามหัวเจ้า อยู่ในสวนตัวเก่าแต๊ๆ นะ เจ้าดู อยู่ในสวนเจ้านะ มาดูโชกุนหาป๋าเจ้าดู เห็ด โอ้ ขอนขาวเจ้า เนี่ย มันโถหอมมันเหรอ จะพอจะแก่น่ะ เนี่ย ไป จะไปคัดเอาตี้มันกิ๋นได้เด้อ เนี่ย เอานี่ก่อนเนาะ โอ้ย งาม อันนี้อ่อนๆ เลย ไปแกงมา อันนี้แกงได้อยู่เนี่ย อันนี้ขอนขี้เหล็กนะเจ้า เห็ดขอนขาวเด้อ อยู่นี่แต่เหมือนบานเนาะ นิ่มๆ เลยเนี่ย ยังอ่อนเลยเจ้า บ่ได้ตั้งใจ๋มาเด้อ มาดูโชกุนหาป๋าเจ้า นี่ ชุดแรก เอาใส่ไปนี่ โอ้ เสียดายเนาะ จ้ะ นี่ค่ะ
ไหนครับ
แกนี่มันบ่ได้โดนแดด แต่มันกิ๋นได้อยู่เนาะ
กิ๋นได้อยู่
ใช่ มันนิ่มๆ เลย เสียดาย เอาเนี่ย หั่นแอบได้อยู่ แพงตั้งใจ๋จะเอาไปแก๋งใส่อันนี้ก็ ผักละผักหวานเจ้า นี่ไว้เนาะ มันแห้งๆ อ่ะ ได้ก่อนี่ เห็ดขอนธรรมชาตินะเจ้า ออกเองโดยธรรมชาติเด้อ อันนี้ยังขาว ไม่คิดว่าจะเจอ โอ้โห เดี๋ยว นี่ เห็น นี่ก่อน นี่บ่มีเจ้า ไป เดี๋ยวแพจะไปเก็บผักหวานนะเจ้า ในสวนแพนี่แหละ ค่ะ มาแก๋งเปาะเห็ดเด้อ นี่ โอ้ย โชคดีขนาด อยู่เฉยๆ อยู่ดีๆ ก็ได้กิ๋นเห็ดเจ้า นี่ อยู่ดีๆ ก็ได้กิ๋นเห็ด ไป ยายบาน ตาจวน ได้กับข้าวกิ๋นแลงแล้ว นี่ นี่ มาดู
อะหยัง ปลาล่ำ อะหยังนะ
เฮ้ย ไปหาของ ไปหากับข้าวแลงมาหื้อกิ๋น
เอาไหนมา
นี่
ขายให้
ดูของแพง อันนั้นของเอ็ม อันนี้ของแพง
เออ เห็ดหนุ่มไปหมด
เห็ดหนุ่ม เห็ดยังหนุ่มน่ะ
อ้าว มันยังได้กิ๋นเห็ดไปอีก แต่ละหันได้เจอรูปนี้ รูปนี้
มาแก๋งข้าวหวานบ่ เห็ดนะ
เออ เอากับใบมันหนึ่ง
เออ เดี๋ยวเขาไป
อ้าว แก เดี๋ยวไปได้กิ๋นก่อนนะจี้ มันขมก้า ได้กิ๋นก้า ขมก้าอีนาง
จ๊ะ
มันขม มันขม มันดีแหละ ขม มันดีแหละ มันแก่ มันขม
นี่เป๋นมะม่อนเจ้า
ม่อน เอาตั้งใจให้
ถ้ากิ๋นบ่ได้เนี่ย โอ้ย เสียดาย
มันขมเลยจ้ะ
แต่เดี๋ยวลองผ่อก่อนอัน เนี่ย พาเก็บผักหวานเจ้า ผักหวานป่า นี่สวนแพงเอง เนี่ย ยอดงามๆ เลยพี่น้อง เนาะ โอ้ย สะออน โอ้ย อ่อนบ่ขนาดเนี่ย อีกต้นนึ่งเจ้า โห
เด็ดดีบ่
เอาบ่ละ เอาไว้ เอายอดไว้เด้อ
บ่เด็ดแล้วกะ
บ่ ยายจะเอายอดไว้ เอาหื้อมันสูงหน่อย เออ แค่นั้นน้อย อันนี้ไว้นะเจ้า เนี่ย
เก็บหมดละ เราเขียว
ดูยอด สะออนขนาดเจ้า อันนี้จะคัดเอาบางส่วนนะเจ้า เพราะว่าจะปล่อยหื้อเป๋นนั่นกระดงใหม่เนาะ เพราะว่ามันหักไปเจ้า ต้นใหญ่หักไป จะเก็บไว้เป๋นลำพ่อง บ่อยากเอาหมด เสียดายมันอีกวะ
พอค่ะ
อันนี้คือปอเจ้าค่ะ อันนี้เอาไว้ นี่เอาเนี่ย เนี่ย
ไว้ล่ำ
เออ อันนี้แหละ ใส่งาม
กิ๋นเสี้ยงกิ๋น
อันนี้นี่
ไหน เอาละ เอาดูนี่ไว้
นี่นะ นี่จะเอาไว้เนาะ
เอาไว้
อันนี้ยายมอสเปิ้นเอาไว้นะเจ้า เปิ้นบ่กิ๋น อ่ะ แม่ อันนี้ไป นี่ไปตวย เออ
จะขึ้นจะได้นี่ ปันดอยนี่ โอ้ย ยอดตัวอี้นี่ โอ้ยเนาะ
อ่ะ ขึ้นได้วะ อยู่ตางห้องน้ำนะเจ้า เนี่ย อันนี้เนี่ยร่องเหมืองของแพงเองนะเจ้า แต่ตอนนี้แพงจะขึ้นจะได้อันน่ะ
มา ขึ้นมา
ฮะ ฮะ
เขียวนี่ไผ่ตับนี่อย่างนั้นนี่
ไหน
เนี่ย ไผ่ตับนี่ต้นอย่างนี้
อันใด
ต้นใบนี่เหรอ
มาเห็นต้นนึ่งเจ้า โอ้ย ปลูกก็ปลูกตี้ยากๆ นะเจ้า เนี่ย ข้างห้องน้ำเจ้า แล้วแต่ยายมอสจะเก็บเลย เฮ้ย เอ็งก็อยากกิ๋นอย่างก็กี้
กิ๋นมะม่วง
อยากกิ๋นมะม่วง นี่เป๋นมะม่วงมันนะเจ้า เขียว เขียวเสวย
เอาแก่นแก่ๆ นี่แก่นแก๋งนี่ก็นี่แก๋งนี่เนาะ แก่นเดียวปอ ม่วงก่อนล้ำล้ำ
จากข้างหลัง อ่ะ งามอ่ะ กำลังงามเลยเจ้า ผักหวานป่าอยู่ในสวนนะเจ้า ต้นนี้น่าจะอายุอยู่ประมาณ 4 ปี 5 ปีเนี่ยเจ้า พี่น้องเฮ้ย มาดูยอดต้นนี้ มาดูพุ่มนี่
เป็นหยังก้า
โอ้ย สะออนขนาดเลย งามมาก ยอดสะออนยอดนี่เนาะ ดู
มาแกงผักหวานใส่เห็ดขอนขาวครับผมมื้อนี้ เดี๋ยวมื้อนี้ผมสิแกงนะครับ แกงแบบอีสานนะครับเนาะ ใส่เกลือนิดหน่อยนะครับ อันนี้เครื่องแกงนะครับผม มื้อนี้ที่แกงแบบส้มๆ ครับ ใส่เขือเทศหน่อยนะครับ มะขามเปียกนะครับผม หอมแดง พริก ตะไคร้ครับ ใส่ลงไป เอาเห็ดลงไปก่อนพี่น้องครับ เห็ดอันนี้เหนียวนะครับ มันแก่ เอาแต่อ่อนๆ นะครับ ใส่แกงผักหวานน้อยหนึ่ง ผงชูรสนะครับผม รสดี ให้มันนัว อ่ะ เดี๋ยวต้มเห็ดไปเรื่อยๆ ครับ เห็ดสุกค่อยเอาผักหวานนี่ใส่ทีหลังนะครับผม ผักหวานอยู่สวนครับผม ปลูกไว้ 3-4 ปีได้กินแล้วครับเนี่ย เรียบร้อย ผักหวานใส่เห็ดขอน นี่สุกเรียบร้อยครับบัดนี้ ผักหวาน ผักหวานกับ กินบ่ทันครับผมนี่มันอยากแก่นะจักหน่อย ยอดมันก็พอมีนะครับผมแต่บ่หลาย น้ำใสๆครับมื้อนี้ ชิมน้ำ โอเคครับผมพอดี เห็ดขอน
กับข้าวบ้านเฮาเจ้านี่ ไหน
อืมคุณ
นี่ปลาล่ำอุ้ยนี่
ป่า
ปลาเจ้า
นี่มันจะกินอันนี้คุณต้องกิน
ขอดูเด้อ
ป่าตัวป่าน้ำหมดอะไรเนี่ยนะ
ปลาบอกเจ้าอันนี้อย่างนี่
เจ้ากลัวแหละ
ผักกุ่มกานี่แกงผักหวานนะเจ้าใส่เห็ดโคนขาวนะเจ้า อันนี้อย่างนี่
ทุกคนเนี่ยนะ
โอ้ยนี่ผัดผักหวานใส่ไข่เจ้า
ผัดผักหวานใส่ไข่
ป่า
ไปตัดอ่ะ
อ่ะ อืม
อืม
หวาน
แกงผักหวานใส่เห็ดโคนขาว
อ้าว
ไปแต่ถ้าจวนหมอก็ตากับข้าวบ้านเฮา
มาอยู่
กินง่ายๆเลาะอยู่ในสวน
มันเนี่ยแหละใส่มันส้มกำไรมันส้มเขาของนี่แต่
เออ
ฮะ
มาส้มกะเลี้ยง แต่บ่ได้ซีมันซักเตือเจ้า
ใส่มันส้ม
ว่าปลาไข่เหรอ
เจ้า ปลาไข่นะ
ฮะปลาไข่อืม
ไหน
ปลาไข่วะ
บี้บี้พอละในบี้พอละ
นี่ครับคุณ
อ๋อ
นี่ก็ปลาไข่
นี่ปลามันไข่เจ้า
นี่ก็ไข่ไม่มีเลย
ปลา
เออ
ปลาบอกไข่
ไข่ปลาเป็นของโชกุนเนื้อเป็นของปอเจ้า
คุณงมได้กี่ตัวลูก
ได้กี่ตัว
หนึ่งตัว
โอ้หนึ่งตัว
คุณงมได้
ฮะ
ผีติดแบ่งอ่ะ
หนึ่งตัว
<laughs> หากินเลาะให้เลาะสวนนะเจ้าเนาะเลาะตรงเลาะนาแพงเนี่ยนะเจ้าเนาะ
ไข่อุ้ย
หากินปลาไกลเจ้า
ต้องกินปลา
เอาละเจ้าสำหรับคลิปนี้นะเจ้าแพงก็คงต้องขอฝากคลิปไปเพียงเท่านี้เจ้าขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์นะเจ้าทุกการรับชมจนถึงท้ายคลิปเจ้าสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีเจ้า
เจ้าสวัสดีเจ้า
สวัสดีครับ
ครับ
แกงอันนี้นะแกงอันนี้จะเฮ็ดมันขมก่อมันออกติขอนขี้เล็กนะเจ้า
ผมน่ะ อืม
เหนียวกว่าอันมันแก่เกือบแก่
เหนียว
มันเกือบแก่แล้วนะ แต่ผักหวานกันในสวนเขานี่แหละ
เฮ็ดมันบ่แก่มันเกิดเหมือน
อ๋อ มันอยู่ในสวนเขาแต่ทำไมเขาไปหันเนาะ
ไก่ ไก่ใบไก่บอด
ไก่ก็ไก่แต่
ไก่แต่
จะพ่อแก่น่ะ
เนาะ อืมคุณกับป้อมไปพอกันแล้ว
มันว่าเขาแม่มันว่าเขาก็เป็นหนังใกล้มันฮะนะ
เหรอ
เออ
คนได้
ขอนขี้เล็กเนี่ยตั้งฝั่งน้า
เออ
ในทิน
อืม มาไข่หาจะกิน